เบื่อแล้ว
วนมา
ทริปปีใหม่นี้เรา มาเที่ยวใกล้ๆนะครับ เรากลับมาซ้ำที่เดิมที่ วันเดอร์แลนด์มวกเหล็กนะ เราทริปนี้เราแยกจากกลุ่มน้าเหลิมมานะครับ เรา
ฮัลโหลต้นสะดวกคุยไหม
ครั้งนี้ต้องใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้ว นะครับ ทั้งกับข้าว
อ๋อ
ไฟนะครับ เราต้องเตรียมมาให้พอนะฮะเพราะว่า
เออ งั้นเอางี้เดี๋ยวเราวนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราโทรหาผู้หน่อย
เราจะอยู่คันเดียวกับเพื่อนอีกคันหนึ่งที่เป็นสายเต็นท์
อะไรคะ
ช่วงวันหยุดเทศกาลนะครับ เราไม่อยากเจอรถติดนะฮะ จึงเลือกไปที่วันเดอร์แลนด์มวกเหล็ก ที่นี่นะครับเป็นลานแคมป์เปิดใหม่ เดินทางเพียง 150 กิโลจากกรุงเทพเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นลานแคมป์ที่ใกล้กรุงเทพมากๆเลยนะครับ สถานที่จัดงานของเรานะครับ จะขับตรงเข้ามาทางที่จะไปวันเดอร์แลนด์นะครับ จะสังเกตว่าวันเดอร์แลนด์เนี่ยอยู่ขวามือเรานะครับ เราไม่ต้องเข้านะฮะ ให้ตรงไป สังเกต บ้านสีขาวซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ลานกลางเต็นท์ปีกจักรจันทร์ ที่นี่วันเดอร์แลนด์มวกเหล็กครับ เริ่มมีเต็นท์มาแล้วนะครับนี่คือคนเยอะนะครับ อย่างเงี้ยคือคนเยอะแล้ว เพราะเมื่อก่อน ไม่มีเลย นะ แต่พอ ออกช่อง YouTube ไปนะครับ คนมากันละ คนเริ่มรู้จักกันละ ทริปนี้เราไม่ได้มากับ น้าเหลิมแล้วก็พรรคพวกนะครับ เราอยู่กับ นุกนะฮะที่เป็น คนดูแลแล้วก็เพื่อนเก่าเรานะฮะ พี่นัท ก็เลยต้องเตรียมเสบียงมาเองครับ ง่ายๆ ข้าวต้มถ้วย เดี๋ยวจะสั่งหมูกระทะ ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองกับแบตที่วันนี้เราจะพึ่งพาใครไม่ได้ละ แต่เรามี 120 แอมป์ฮะพอแล้ว แล้วก็ยังมี นี่ด้วย มีไฟให้ใช้ด้วย
แต่เราไม่มีสายไฟมา
แต่เราไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเลย
เราไม่มีสายไฟมาเลย
บรรยากาศยามเย็นครับ ท้องฟ้าสวยมากเลยนะฮะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะอยู่ที่นี่คืนเดียวแล้วก็ย้ายที่ไปเรื่อย แต่ คิดดูแล้ว น่าจะอยู่ที่นี่สัก3 คืนเลย 3 คืนนะฮะ อาหารของเรา ในวันที่ไม่มีครัวคุณอ้อยนะครับ ก็เป็นไก่เนโอลีนแช่แข็ง แล้วก็ เซตข้าวต้มตอนเช้านะ ปาร์ตี้หมูกระทะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ในวันที่เราไม่มีครัวใหญ่มา
เฮ้ยแต่ก็อร่อยนะ
หมูกระทะเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับการมา Camping แนะนำเลยนะครับ มาวันเดอร์แลนด์หมูกระทะร้านอะไรนะ นุก
ร้านกล้อง
หมูกระทะร้านกล้องนะ อร่อย
มีสองร้าน พี่เอ็มเคยกินเหรอ
เอาสูตรเดิมเลย
ไม่เคย
พี่นาง
น้องวัวย่าง
เคยกินเหรอ
กับราวนมราวนมน่าจะอร่อยราวนมย่าง
ราวนมอ่ะเคยกิน ราวนมมันมีตลาดทั่วไปอยู่แล้วมันไม่ได้แต่น้องวัวไม่เคยกิน
เรานมก็ไม่เคย
มันคือรกวัวที่ แต่ตัวเดียวอันเดียว
หลังจากปาร์ตี้หมูกระทะของเราสิ้นสุดลงแล้วนะครับ ก็ทยอยเก็บของนะ ที่เก็บของของเรานะครับ ก็บนหลังคาเนี่ยแหละฮะ พวกของสดนะครับ ไว้บนหลังคาเลย กันหมาแมวมาคุ้ยนะฮะ
นี่เขา นี่
มีทำผม
เออน่ารัก
โอเคค่ะ
นี่รอผมกลุ่มเดียวเลย
ใช่เดี๋ยวพอพี่ถ่ายเสร็จก็
โอ้โห
พี่นั่งตรงนี้ค่ะได้คู่เลย
เข้ากรงแล้ว
แต่ว่าถ้าน้องหันแวะ ไม่เอาลุกขึ้นใหม่ดีกว่า
ฮะ เดี๋ยวลุกแป๊บนึงจัดท่าใหม่ไปลุกลุกลุกเลยลุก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 
ไปไปมาเร็วเร็วเข้าไป
ลุกเร็ว
เบื่อแล้วเบื่อแล้วเว้ย
วนใหม่วนใหม่
ไปลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็วอีกหน่อยอีกหน่อย
ตรงนี้ได้พ่อ คอยตรงนี้แหละ
เดี๋ยวดูดิมันจะเดินตรงไหน
นี่แก่แล้วนะ
พอลง
เออมันต้องท่าอย่างนั้น
เฮ้ย เหมือนโอ้โหนี่แค่อยู่
เดินผ่านหลังน้อง
แค่เสียงในลำคอนะเนี่ย
มาเลยพี่ผู้บอกคนแรกมาเดี๋ยวพี่พาก่อนพี่จะได้รู้
นี่แค่เสียงในลำคอนะ ใส่ซูมใกล้ๆไม่ต้องซูมที่ เอาจานมา ไปเอาจานมา
ตบนะ เสียงดัง
เสร็จแล้วครับ อาหารว่าง พร้อมเสิร์ฟ คืนที่3ของทริปปีใหม่นะครับ คืนสุดท้าย เรากลัวแบตเหลือนะฮะ มีไฟเท่าไหร่เปิดให้หมด ตอนนี้ สามทุ่มครึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนเที่ยงคืน มาเคาน์ดาวน์ด้วยกันนะครับ
เฮ้ยพี่เราลืมแล้วนี่เอาเชือกมาให้ ก็หาดีนะเวลามาแคมป์
คือมันคือ
อุ้มหายดูดน้ำ
ว่าอย่างนี้เราเอามันมาใส่ <laughs> เอามันมาใส่มอคค่าพอตได้ไหมแล้วข้างล่างเป็นเหล้าให้มันดันขึ้นมา
ไฮไลท์เราอยู่นี่ครับ
ของดี ของดี เอาพวกกินโชว์หน่อยดิ กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย เดี๋ยวส่งให้พ่อดู หวานเจี๊ยบ
ตั้งกล้องดีๆนะ ทำไมแค่เมื่อกี้เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดาวเหรอพ่อ
แค่ผงเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
จุดกันแล้วหนูตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยไม่
ระหว่างกำลังเซตทีมงานจะจุดพลุนะ
จะทะเลาะกันอยู่แล้วจ้ะ
ยังเถียงกันอยู่ยังเถียงกันอยู่
เอ๊ะเขาจุดกันหมดแล้ว
เร็วจะเขาดาวแล้ว
ไม่ใช่จะเขาดาวเอ๊ะ59แล้ว
59ใช่
59แล้วเหรอ
59แล้วแล้วไฟแช็กมีอยู่
ไฟแช็กอยู่นี่ไฟแช็กอยู่นี่
เดี๋ยวเอาแค่นี้ก็สวยแล้ว
เอายัง
เอาติ้ง
เอานะเอายัง
นี่ผมมี
2 1เอาแล้วนะ
เอาเร็ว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 
เอามา
เอาโอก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 
เดี๋ยวอีกสองอัน
เร็วไม่ได้ลูก สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year to you
เออยิงผ่านกล้องยิงผ่านกล้องเป็นไง เออ
นี่ไงมาแล้ว
เอาไปเก่าไปเก่าไปเก่า โอเคสวยแล้วเต้นเต้นไปนี่เป็นไง เรียบร้อยแล้วครับสวัสดี ปีใหม่แล้ว
เอาอวยพรหน่อยครับ
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับสำหรับทริปนี้ก็วันนี้วันสุดท้ายนะครับ เราอยู่ที่นี่มา 3 วัน 3 คืนกับ น้องนุกนะครับ ขอบคุณน้องนุกที่ดูแล take care เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ แห่งนี้นะครับ ปีกลานกลางเต็นท์ปีกจักจั่น ที่ วันเดอร์แลนด์มวกเหล็กนะครับ เราอยู่ที่นี่ 3 วัน 3 คืนเลยไม่ได้ย้ายไปไหนเลย เราไม่อยากเจอคนเยอะนะครับ อยู่ที่เนี่ยเงียบๆสงบสงบนะครับ แล้วก็จะพบกับเราอีกทีหนึ่งที่สถานที่แห่งนี้นะครับ วันงาน SlowDrive ชวนเที่ยวครั้งที่ 5 นะครับ จัดที่ ลานวันเดอร์แลนด์นี่นะครับ แล้วเจอกันครับวันที่ 24 ถึง 26 กุมภาครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับ